เดินตลาดคนเดียว เป็นตลาดที่เกาหลีนะคะ มีต้นไม้ มีผัก อันนี้เราเดินที่เกาหลีนะคะ อยู่ที่อันดงค่ะ แล้วก็จะมีร้านกาแฟ ตอนนี้อากาศก็จะหนาวหน่อยๆ อยู่ประมาณ 6 องศาเซลเซียสนะคะตอนนี้ โอ้ย หนาวจนสั่น สั่นมากๆ สั่นแบบสุดๆ เลย นี่ก็มีของกิน เป็นตลาดพื้นเมือง เป็นตลาดพื้นเมืองของเขานะคะ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟที่เรามาถ่ายรูปเมื่อวาน เราจะเดินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จะเดินไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นมินิมาร์ทนะคะ มินิมาร์ทขายอันดง